ผู้ป่วย covid สิบเก้า เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน ต้องทำตัวอย่างไร รวมทั้งญาติต้องปฏิบัติอย่างไรกับผู้ป่วยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่าผู้ป่วย covid สิบเก้า นะคะ เมื่อรักษาตัวจนครบกำหนดแล้ว หรือว่ากักตัวจนครบแล้ว ก็จะมีกักตัวอยู่สองแบบนะคะ ก็คือนับจากวันที่เริ่มมีอาการหรือว่าเริ่มตรวจพบเชื้อนะคะ ถ้าเป็นน้อยกัก สิบสี่ วัน ถ้าเป็นมาก หรือว่ามีอาการแทรกซ้อน ให้กักตัว ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ หลังจากนั้นก็ครบการกักตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะกักในโรงพยาบาลหรือเข้าโรงพยาบาลสักพักหนึ่งแล้วมากักตัวต่อที่บ้าน ก็สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวได้เลยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันทุกคนก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่าง แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในสถานที่แออัด หรือสถานที่ที่มีการระบายอากาศไม่ดีค่ะ หลีกเลี่ยงให้มากเลยนะคะ แล้วผู้ป่วยนะคะ ก็สามารถที่จะพักอยู่บ้าน หรือไปทำงานได้ตามปกติเลยค่ะ การกลับไปทำงานนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพของผู้ป่วยเป็นหลัก ไม่ต้องทำการตรวจเชื้อซ้ำด้วยวิธีการใดๆก่อนกลับเข้าทำงาน แต่แนะนำให้ปฏิบัติตามวิธีใหม่อย่างเคร่งครัด หากมีอาการป่วยให้รักษาสาเหตุและให้การรักษาตามความเหมาะสม แล้วอีกอย่างนะคะ ผู้ป่วยที่เพิ่งหายจาก covid สิบเก้า ในระยะเวลาไม่เกิน สาม เดือน มีโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำน้อยมาก ดังนั้นการตรวจหาเชื้อจึงมีประโยชน์น้อยมากค่ะ ควรมุ่งหาสาเหตุอื่นมากกว่า นอกจากว่ามีประวัติสัมผัสโรค และก็มีอาการที่เป็นไปได้ จะพิจารณาให้ตรวจซ้ำเป็นรายๆไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ผู้ป่วย covid สิบเก้า เมื่อกลับไปอยู่บ้าน การปฏิบัติตัวตามแนวทางเวชปฏิบัติที่ออกใหม่หรือว่าฉบับปรับปรุง เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันง่ายกว่าเดิมมากเลยนะคะ บางคนอาจจะติดอยู่กับแกบเดิม ยังไม่รู้วิธีใหม่นี้ ตอนนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีใหม่ไปด้วยกันนะคะ ก็ให้โอกาสผู้ติดเชื้อด้วย แต่เราก็อย่าลืมระมัดระวังตัวเองไม่ให้ติดเชื้อด้วยนะคะ ส่วนผู้ที่ป่วยก็อย่าประมาทนะคะ ว่าตัวเองไม่ติดเชื้อเพิ่ม ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ ยังไม่มีใครรับรองได้นะคะ เราก็อย่าลืมปฏิบัติตาม ดี เอ็ม เอช ที ที ค่ะ สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่ชุมชนค่ะ แค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ